บอย ออโต้กรุ๊ป
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะคะ ที่บอยตะกรุ๊ปสาขารามคำแหงค่ะ วันนี้นัดมากับเจ้าตัวนี้เลย MPV ขนาดใหญ่เหมาะสำหรับรถครอบครัวที่แท้จริงค่ะลูกค้า เป็นเจ้า Toyota Innova สองจุดแปด G ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รหัสรถ อาร์ เอ หนึ่งแปดหกศูนย์ นั่นเองค่ะ ค่ะ และราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ แต่ที่บอยตะกรุ๊ปของเรานะคะ ขายเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ถือว่าประหยัดไปได้ถึง ห้าแสน บาทกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้า และเจ้าตัวนี้นะคะ ผ่อนน้อยมากๆค่ะ เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า และเจ้าตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ที่การใช้งานน้อย เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะลูกค้า ถือว่าเป็นรถปี สองพันสิบแปด ที่เลขไมล์ยังน้อยมากๆเลยค่ะ และโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าออกรถกับบอยตะกรุ๊ปเพียง ห้า บาทเท่านั้น ได้อะไรกันบ้างค่ะ นัดจัดให้เลยค่ะ ขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ใช้งานกันได้ยาวๆค่ะ และลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นัดมีรับประกันเครื่องและเกียร์และชิ้นส่วนอื่นๆอีกนานสูงสุด สอง ปีหรือ สองหมื่น โลกันเลยทีเดียวค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ เรายังมีบัตร W Smart ค่ะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด หนึ่ง ปี ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ และหน้าฝนนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และดอกเบี้ยพิเศษที่บอยออโต้กรุ๊ปนะคะ วันนี้เริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวด หรือ สองจุดเก้าเก้า ผ่อนนาน แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีตลอดอายุสัญญาการเช่าซื้อเลยค่ะลูกค้า และฉลองเปิดสาขาใหม่ค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่จองมาภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เราแถมน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้าวันส่งมอบรถเลยค่ะ พูดมาขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงจะต้องซื้อเจ้าตัว Innova คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย และมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ลูกค้ากับเจ้าตัวนี้ ไฟของเขานะคะเป็น multi reflector นะคะ ลูกค้า และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของในส่วนด้านข้างกันเลย ล้อนะคะจะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบหก ค่ะลูกค้า ถึงรถจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่เราให้ยางปีใหม่กันไปเลยค่ะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ถือว่ายังอยู่ในระยะการใช้งานที่ดีมากๆค่ะลูกค้า และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำ two-tone แบบนี้เลย และมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านหลังนี้นะคะ ตรงนี้จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วเสาอากาศของเขานะคะ จะเป็นแบบครีบฉลามแล้ว shark fin นั่นเองจะไม่ใช่เสาอากาศแล้วนะ ค่ะ แล้วเราก็ยังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึงสองจุดนะคะ ช่วยในเรื่องขณะถอยจอดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ นี่และในส่วนของด้านท้ายนี้นะคะ ถ้าเราจะเอาที่นั่งที่ หก แล้วที่นั่งที่ เจ็ด นะคะ ก็ยังมีที่เก็บสัมภาระอยู่ด้านหลังค่ะ หรือถ้าโดยสารกันไม่ต้องใช้ที่นั่งที่ หก ที่ เจ็ด เราก็สามารถเพิ่มเก็บของตรงนี้ได้เลยค่ะลูกค้า ถือว่ากว้างขวางมากๆค่ะสำหรับที่เก็บของค่ะ แล้วตัว Innova เจ้าตัวนี้นะคะ ถือว่าแบบพุ่งๆกันเลยทีเดียวเพราะเครื่องยนต์ของเขานะคะ สองจุดแปด ลิตร เพียงพอต่อการใช้งานในการขนคนหรือขนของกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าไม่มีรอยขันนะคะของน็อตเลย เดิมๆจากโรงงานจุดแต้มสีเอ่ยหรือจะเป็นเม็ดอาร์นะคะ ยังเรียงสวยอยู่ครบและที่สำคัญนะคะ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบเลย และที่บอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ ตรวจโครงสร้างและตัวถังมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่นกู Inspection นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูภายในของเจ้า Innova รถ เจ็ด ที่นั่งตัวนี้กันเลยนะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้พวงมาลัยเขาให้มาเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะคะ แล้วจอแสดงผลของเขานะคะ จะเป็นจอแอนิเมชันนะคะ แสดงผลข้อมูลขับขี่ให้เราแล้วค่ะลูกค้า และเลขไมล์อย่างที่บอกเลยค่ะ เพียง หนึ่งแสนหกพัน เท่านั้นค่ะลูกค้า และจอของเขานะคะ ยังเป็นจอระบบทัชสกรีนขนาด หก นิ้วใหญ่ๆแบบนี้กันไปเลยค่ะลูกค้า แล้วตัวนี้นะคะเขาให้มาเป็นระบบ Air Auto และที่สำคัญนะคะที่ดูสปอร์ตและหรูที่สุดค่ะ จะเป็นของแดชบอร์ดนะคะ จะเป็นทรง curve ดูหรูมากๆเลยค่ะลูกค้า ค่ะ แล้วเบาะตัวนี้นะคะ ให้มาแบบลายกราฟิกค่ะ สวยๆเลยเหมือนลายไม้แบบนี้เลยนะคะ ตัดกับความสีดำข้างๆค่ะ สวยมากๆ สปอร์ตสุดๆเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนที่สองตรงนี้นะคะ ลูกค้าต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายสุดๆค่ะ เพราะสามารถปรับแบบอิสระได้เลยแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า นี่ เราสามารถเอนนอนลงไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาก็เอนนอนอย่างสะดวกสบายได้เลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะเขามีนี่ ที่วางแขนหรือจะเป็นที่เก็บแก้วน้ำก็ได้ค่ะ อย่างนี้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะลูกค้า แล้วด้านบนของเขานะคะ ยังมีแอร์ปรับอัตโนมัติให้เราอีกด้วยค่ะสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และมีตกแต่งไฟมาเป็น Ambient Light แบบนี้เลยนะคะ ให้อารมณ์ดูสปอร์ตมากๆค่ะลูกค้า และสำหรับใครนะคะที่มีลูกน้อยร่วมในการเดินทางค่ะ สามารถใส่คาร์ซีทแบบ ISOFIX ก็ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ยังมีตรงนี้เลยเคาน์เตอร์บาร์ที่รองรับน้ำหนักได้ถึง สิบ กิโล สามารถป้อนข้าวคุณลูกหรือวางแก้วน้ำได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากเพราะคุณพ่อก็ต้องขับรถใช่ไหมเอ่ย และสำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนที่สามนะคะ ถือว่าไม่ได้ลำบากมากเลยค่ะลูกค้า เพราะว่าตรงเนี้ยเขามีแอร์แยกมาให้เราเรียบร้อยถึง สอง จุดกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้า แล้วอาจจะถึงชั้นเข่าหน่อยนะคะ สักนิดนึง แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถปรับเอนเบาะอย่างนี้ได้เลย เพราะถือว่าสะดวกสบายมากค่ะ แล้วท่านั่งก็ดูพอดีด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเจ้า เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ตัวนี้ Innova สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบแปด รู้หรือยังว่าทำไมจะต้องซื้อเจ้าคันนี้ค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทดลองขับมาได้ที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขารามคำแหงตั้งอยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับสอง ค่ะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรมาได้ที่ ศูนย์หกสาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือ แอดไลน์ แอท บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี ได้เลยค่ะลูกค้า และก่อนจะจากไปนะคะ นัดขอย้ำอีกครั้ง โปรโมชั่นออกรถกระบอยเพียง ห้า บาทได้ของแถมมากกว่า สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และที่ไฮไลท์เลยนะคะ ลูกค้าเราจะส่งรถให้กับคุณลูกค้าฟรีทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จองมาภายในเดือนสิงหาคมนี้ รับไปเลยค่ะ น้ำมันเต็มถังกลับบ้านกันไปเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ คลิปหน้านัดจะพาไปดูรีวิวกับเจ้าคันไหนอีกนะคะ ฝากติดตามแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ